ເອົາ ໂອເຄພີ່ນ້ອງ ບັດນີ້ເຮົາຮອດເຮືອນເພິ່ນແລ້ວເນາະ. ໂອ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ບ່າວສັນຍາກໍມາຄ່ຳເນາະ ຕາເວັນກໍ ໂອ້ ພີ່ນ້ອງເນາະ ກໍຈະຕົກດິນແລ້ວເນາະ. ເຮົາກໍຈະຊື້ອັນປີ້ງກົງປີ້ງໄກ່ກັບປີ້ງປາພີ່ນ້ອງ ແລ້ວກໍຢາເນາະ ມາໃຫ້ເພິ່ນ ເຂົ້າໜົມແດ່ ກໍຄືປີໂປ້ເນາະ ເຂົ້າໜົມເຮົາໃຫ້ອັນຄອບຄົວຫຼັງໜຶ່ງພີ່ນ້ອງເນາະ ຕາມທາງເນາະ ເພາະວ່າຢູ່ໃນເຮືອນນ້ອງອາເບີຍເນາະ. ເອົາ ສະບາຍດີເອື້ອຍ.
ສະບາຍດີ.
ເປັນໄດອ້າຍມາແລ້ວ?
ສະບາຍດີ.
ຍັງເລີຍ ຍັງບໍ່ເຫັນມາ.
ອໍ ເອົາ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີລູກ ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີ.
ກິນບໍ່ນົມ?
ກິນ.
ຕິນ ເອົາ ຂອບໃຈຫວາ.
ຂອບໃຈລູກ ຂອບໃຈ ຂອບໃຈເດີ ຂອບໃຈເດີ.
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 ໂອ້ ຂອບໃຈເດີພີ່ນ້ອງ. ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເປີດພາບມາກໍຢູ່ຈຸດສຸມເນາະ ເຮົາກໍຊິໄດ້ຊື້ຂອງຄົບຂອງກິນໄປໃຫ້ເພິ່ນ. ຫຼັງຈາກຊື້ຢາກັບເຂົ້າໜົມພີ່ນ້ອງ ເຮົາກໍຊິໄປຊື້ຂອງກິນ ເພາະວ່າຕອນນີ້ມັນກໍເລີ່ມຄ່ຳແດ່ເນາະ. ບ່າວສັນຍາມາແຕ່ບາດ ກໍແວະນ້ອງອາເບີຍກໍຄ່ຳພີ່ນ້ອງເອີຍ. ປີ້ງຫຼາຍປານໃດເອື້ອຍນີ້?
10,000.
10,000. ເອົ້າ ອັນນີ້ໄດ້ສັນປ້ານີ້ເທົ່າໃດນີ້?
ປ້າກໍ 10.
ໂອ້ ເອົາ ເຈົ້າສະຫຼັບ ເອົາສອງຢ່າງນີ້ແຫຼະ ພໍໄດ້ໄປໃຫ້ລູກເພິ່ນກັບເອື້ອຍເພິ່ນກິນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອ້າຍແກ້ວກັບອັນເອື້ອຍວັນເນາະ ເພາະວ່າຕາເວັນກໍເລີ່ມຄ່ຳແດ່ພີ່ນ້ອງ. ຄັນເຮົາບໍ່ໄປພັດຢ້ານວ່າເພິ່ນຍັງບໍ່ສະບົງສະບາຍຫັ້ນນະ ເຮົາພັດຊື້ຢາມາເນາະ. ເຮົາເດີນທາງມາຄ່ຳຈາກບ້ານເນາະ ກໍເລີຍວ່າຊື້ໄປໃຫ້ເພິ່ນຕອນຄ່ຳພີ່ນ້ອງ ພໍໄດ້ເຮັດໄປກິນເນາະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກໍຄືເຮົາຊື້ຢາຫັ້ນໃຫ້ລູກເພິ່ນ ແລ້ວກະໃຫ້ແມ່ໃຫ້ພໍ່ເນາະ ແລ້ວກະເຂົ້າໜົມໄປຝາກແດ່ເລັກໆນ້ອຍໆ. ເຮົາຊື້ຫຼາຍບໍ່ໄດ້ດອກພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພາະວ່າຢ້ານລູກເພິ່ນເປັນວົງເປັນຫວັດເນາະ. ເລີ່ມຄ່ຳແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ຢູ່ຈຸດສຸມເນາະ. ເອົາ ບັດນີ້ເຮົາຊິໄດ້ເດີນທາງພີ່ນ້ອງເນາະ ຈັ່ງໃດກະຝາກໄປຕິດຕາມຢູ່ບ້ານເພິ່ນອີກເທື່ອໜຶ່ງເນາະ ເພາະວ່າຕອນນີ້ເຮົາກຳລັງຊິເດີນທົ່ງເດີນທາງກໍວ່າແມ່ນເນາະ. ໂອເຄພີ່ນ້ອງ ເອົາ ໂອເຄພີ່ນ້ອງ ບັດນີ້ເຮົາຮອດເຮືອນເພິ່ນແລ້ວເນາະ. ໂອ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ບ່າວສັນຍາກໍມາຄ່ຳເນາະ ຕາເວັນກໍ ໂອ້ ພີ່ນ້ອງເນາະ ກໍຈະຕົກດິນແລ້ວເນາະ. ເຮົາກໍຈະຊື້ອັນປີ້ງກົງປີ້ງໄກ່ກັບປີ້ງປາພີ່ນ້ອງ ແລ້ວກໍຢາເນາະ ມາໃຫ້ເພິ່ນ ເຂົ້າໜົມແດ່ ກໍຄືປີໂປ້ເນາະ ເຂົ້າໜົມເຮົາໃຫ້ອັນຄອບຄົວຫຼັງໜຶ່ງພີ່ນ້ອງເນາະ ຕາມທາງເນາະ ເພາະວ່າຢູ່ໃນເຮືອນນ້ອງອາເບີຍເນາະ. ເອົາ ສະບາຍດີເອື້ອຍ.
ສະບາຍດີ.
ເປັນໄດອ້າຍມາແລ້ວ?
ສະບາຍດີ.
ຍັງເ เลยยังเห็นมา
อ๋อเอาสบายดีสบายดี
สบายดีลูกสบายดี
สบายดี
กินบ่นม
ตีน
ตินเอาขอบใจว่ะ
ขอบใจลูกขอบใจขอบใจเด้อขอบใจเด้อ
ใจ
ขอบใจดู
ขอบใจเออ
โอ
เออ้
ขอบใจเด้อพี่น้องเอ้ยเอาอันนี้ของกินเอ้ยเฮาซื้อมาฝาก อันนี้จะเป็นยานี่ ยาที่จะซื้อให้ลูกเจ้าแหละนี่
โดย
อันนี้จะเป็นยาอันดีไข่อันนี้จะเป็นยาดีวัดบ่เจ้าไว้กินพ่อเมียบ่เจ้า
โดย โดย
ไว้กินอ๋อพี่น้องเอ้ย
มาเจ้าพ่อกันอยู่บ่อ้ายพ่อเขาอยู่บ่
พ่อเพราะว่าพ่อแต่เว้นนี่ เขาเจ้ามาก่อนแล้วได้เอ่ย
อ๋อไปอยู่ทางใดเนาะหรือว่ารถสอบ่
บ่ยันว่าเขาเจ้าไปเวียกทางใหม่ ก็คือคันว่ารถสอเฮามาตามทางเฮาก็น่าจะเห็น
อ๋อโดย
หรือว่าเขาเจ้าสิมาทางนี้หาเฮายังบ่ฮู้เพราะว่ามันมีช่องเส้นทางเด้ ก็เฮาบ่ฮู้พี่น้องเอ้ย
โดย
โอ้ทางอ้ายเพิ่นไปเบิ่งที่ดินอยู่กะทางบ้านน้องอาเบย
อ๋ออยู่แถวจดชุม
ทางจุดซุม
โดย
น่าจะได้นี่แหละเพราะว่าเขาเจ้าตกลงกันว่าได้นะ
โดย
ดีใจบ่เอ่ย
ดีใจ
ดีใจเนาะ
โดย
อีกอย่างก็สิได้อยู่ในเมืองเนาะ
โดย
ไปได้อันเป็นวัดหันดีแล้ว
ดิหายแล้ว
หายแล้ว
โดยได้เล่นคู่มือคู่มือไปหาเล่น
ได้ เล่นอยู่บ่
โดย
คันว่าเพิ่นหายก็เก็บไว้
โดย
บัดเพิ่นอ่านมันก็บ่เสียคุณดอกพี่น้องเอ้ย
โดยบ่ทันได้แกะมันยังบ่เสียคุณ
เพราะว่าเฮายังทันได้แกะมันอยู่ในกล่องเนาะก็คืออันโตเป็นศพกับบ่าวสัญญาซื้อมาให้เพิ่น
โดย
ยันว่าเจ้าเป็นไข้กลางค่ำกลางคืน
โดย
ไปได้ฝนตกบ่เมื่อวานนี่
เมื่อวานนี้ฝนตก เมื่อคืนนี้ก็ตก
ตก
เมื่อกี้นี้ก็ตกนิดนึง ตกบ่แรง
ไปได้ไปอยู่ในใช้บัดฝนตกแหละ
ฝนตกก็ไปอยู่บ้านหลังนี้
โอ้ไปขอสนในตารางเขาฮะ
โดย
พี่น้องเอ้ย ไปได้หัวโคมยังทนอยู่บ่
เยืองเมื่อคืนไปจับเขียดเลยเขียดอยู่ในคุ
โอ้ไปจับเขียดอีก
เขียดอยู่ในคุ
ได้บ่เขียด
ได้อยู่
ใส่โอ้
แต่ก็ได้บ่หลาย
พี่น้องเอ้ย เพิ่นไปจับเขียดเอาอันนี้นำกินเนาะ โอ้ไล่เติบเลยนี่
โดยกินเมื่อเช้านี่ก็กิน
มื้อเช้านี่ก็กินเนาะ อายเพิ่นไปจับกับไผกับหมูบ่
ไปกับหมู่หั้นแหละเขาพาไป
โอ้ โอ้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 โดย ทางเพิ่นไปจับเขียดพี่น้องเอ้ยเอาแกะให้หมูแน่ สี่คนพุ่นน้อง หมูมาเล่นนำ
โดย
อันนี้จะเป็นบอนอยู่บอนนอนเพิ่นพี่น้องเอ้ยใช้ผ้าห่มไผปกไปปะใช้
ฝนตกเมื่อกี้นี่ก็เลยหอบไปบ้านหลังนั้นยามมันเปียก
โอ้ โอ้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 ไปปะในตารางเขาเจ้าฮั่น
โดย
ป้าพี่น้องละยุ่งอยู่อัน ตารางเฮือนเขาเจ้าเนาะ
โดย
โอ้พี่น้องเอ้ย จะไปปะอยู่พุ่นทางเอื่อยเพิ่นเพราะว่าพ้นตกกี่นี่แต่ว่าคำแล้วก็คล้องลูกคล้องพัวมาพี่น้องเอ้ยทั้งอ้ายเพิ่นกะ ຍັງບໍ່ເຫັນມາເທື່ອກໍວ່າແມ່ນເນາະ. ອັນນີ້ເພິ່ນຈະຫື້ແຜ່ບັດ ຈະຫື້ ເວົ້າງ່າຍໆວ່າ ໃຫ້ມັນແຫ້ງພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄືໃຫ້ມັນແຫ້ງເນາະ. ຄັກລະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ ສະມາໄດ້ລົດຄັກແທ້ຫຳອັນນະຮະ. ລົດຫຍັງອັນນີ້ຮະ? ລົດໄຖນາບໍ່?
ອານາງ.
ລົດໄຖນາເດີນຕາມເນາະ. ໂອ້ ເຫັນແຫຼະ ຕຽງບ່າວແຊນບໍ່ມາໃຫ້ນີ້?
ໂດຍ.
ໂອ້
ອັນນີ້ ອັນນີ້
ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເອົາແບ່ງໃຫ້ເພິ່ນກິນນຳ. ແບ່ງ
ທີ່ອານາງອະຮະ. ໂດຍຈ້ະ.
ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄປໄດ້ຊື່ຈັ່ງໃດກໍລືມແລ້ວນີ້ຮະ. ດິວບໍ່?
ຊື່ດິວ.
ດິວ ດິວແກະເປັນບໍ່ດິວ? ແກະເປັນບໍ່ລູກ?
ແກະໄມ່ເປັນ. ບອກເພິ່ນເດີ.
ອັນນີ້ໄດ້ສານຊື່ຈັ່ງໃດແຫຼະ?
ອັນນີ້ຊື່ອອນິວ.
ອອນິວ.
ໂດຍ.
ອັນນີ້ຊື່ອ້າຍ.
ອໍ ອອນິວ ອ້າຍ. ແກະເປັນບໍ່?
ອ້າຍຖາມ.
ແຊບບໍ່? ແຊບ. ໂອ້ຍ ຈົນອອກແຕ່ປາກພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຄັນແຊບແລ້ວໄປບໍ່ ໄປຢູ່ນຳອ້າຍ?
ໄປບໍ່?
ໄປບໍ່?
ອ້າຍວ່າພາເມືອ ໄປບໍ່?
ໄປ.
ໄປ.
ໄປນຳອ້າຍໄດ໋. ໄປບໍ່? ຂຶ້ນລົດຈັກ ໄປ ໄປໃສ່ເສື້ອໃໝ່ ໃສ່ ຂຶ້ນລົດຈັກນຳອ້າຍ ຄັນຊິເມືອນຳອ້າຍ.
ເຂົາພາເມືອບ້ານເຂົາ ເມືອບໍ່?
ໄມ່ເມືອ.
ໄມ່ເມືອ.
ອໍ ໜ້າຈະວ່າໄມ່ເມືອອີກແລ້ວບັດນີ້ <laughs> ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄມ່ເມືອແລ້ວເພິ່ນວ່າບັດນີ້. ກີ້ນີ້ເພິ່ນວ່າຊິເມືອ
ມາກິນຂະໜົມເດ້.
ມາກິນຂະໜົມ ປະມານວ່າ
ຂະໜົມໃຫ້ຫຼາຍເດ້.
ເດືອນໜຶ່ງເຮົາຈັ່ງມາ.
ໄປບໍ່? ໄປໄໝ?
ໄປ.
ອ້າວ ເມື່ອກີ້ນີ້ວ່າບໍ່ໄປ.
ໃສ່ນະແມ່ເສື້ອ.
ໄມ່ ໄປ.
ໄມ່ໄປອີກແລ້ວ. ພີ່ນ້ອງເອີຍ ແຕ່ຜູ້ນີ້ຍັງປາກບໍ່ເປັນບໍ່ເອື້ອຍ?
ມັນປາກເປັນຢູ່ ແຕ່ວ່າມັນບໍ່ຄ່ອຍປາກ ບໍ່ ຄົນຫຼາຍ ມັນຢ້ານຄົນ. ເຂົາບໍ່ໄດ້ເຄີຍຢູ່ກັບຄົນເນາະ ເຂົາຢູ່ແຕ່ເຂົາ ຢູ່ກຸງເທບກໍຢູ່ສອງພີ່ນ້ອງ.
ບໍ່ເຄີຍມີໝູ່ເລີຍເນາະ.
ບໍ່ເຄີຍມີໝູ່ ຢູ່ແຕ່ໃນບ້ານເນາະ ບໍ່ໄດ້ອອກໄປໃສ ເຂົາກໍເລີຍບໍ່ມີໝູ່ຢູ່.
ອໍ ໂດຍ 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 ຈະຢູ່ແຕ່ໃນບ້ານ ບໍ່ເຄີຍອອກໄປໃສເນາະ.
ໂດຍ.
ກິນຈະຊອບ
ໄປໄດ້ເຂົ້າມາແລ້ວບໍ່ ຕອນຄ່ຳນີ້ໜຶ່ງແຫຼະ?
ໜຶ້ງສຸກແລ້ວ.
ອໍ ເອົາປີ້ງໄກ່ຫັ້ນປ້ອນລູກປ້ອນເຕົ້າເອີຍ.
ໂດຍ.
ພໍໄດ້ໃຫ້ເພິ່ນກິນ. ເພິ່ນກໍຍັງເປັນຂີ້ມູກໄຫຼຢູ່ເດ້ ກໍໃຫ້ກິນແລ້ວລະຢາ.
ກິນ ກິນກ່ອງຕົວນັ້ນກໍກິນຈົນໝົດ ກິນນຳກັນສອງພີ່ນ້ອງ.
ໃຫ້ເພິ່ນກິນອີກ ຄັນມັນໝົດສຸດໜ້າ ເຮົາມາສຸດໜ້າ ເຮົາກໍຈະຊື້ໃຫ້ອີກເທື່ອໜຶ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໂດຍ ນີ້ ນີ້ລູກນີ້.
ກິນເສຍ.
ອ່ະ
ก้างอยู่บ่มุงกลางคืนเอื้อย
กางยุงหลาย
ยุงลายดิพี่น้องเอ้ย
บ่กางก็นอนบ่ได้
อุ้ย
แม่น
ตอนเช้าก็เก็บย้านฝนตก
อ๋อโดย
กลางคืนก็กางกลางวันตอนเช้าก็เก็บ
ต้องได้ก้างเลยเอื้อยเอ้ยยุงลายดิบินอยู่หึนๆอยู่พี่น้องเอ้ยบ่าวสัญญามาตอนค่ำนี่เนาะ
โดย โดย ฝนตกเด้ยุงหลาย
แม่นและยุงบินอยู่นี่ ป๊าดโทแถวหลุมนี่ สมาลายอีหลี
ยุงหลาย
อันนี้อัน จะเป็นบ่อนนั่งอยู่เนาะเตียงเพิ่นนี่เนาะ
โดย
เตียงเบาแซนพี่น้องซื้อมามือซื่นนี่เนาะ
โดย
แม่นบ่
โดย
ก็คือมือเบาสัญญาเมื่อเบาสัญญากับพอกลางทางพอเพิ่นพี่น้อง
เฮ้ๆอย่าแย่งกันลูก
อุ้ยบ่ญาติกันบ่ญาติกัน
อย่าแย่งกันลูก เอาแบ่งกันแบ่งกัน ตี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 อ่ะ อายตีเด้
เออ
อย่าดื้อนะลูกเอออายบ่ซื้อให้กินอ่ะดิวอย่านั่นใส่เสียดิว
อ้ายบ่ซื้อมาได้คันดื้อ
เก็บใส่กล่องลูกเร็ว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 ้
โอ
มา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 แม่ไปเก็บไว้ให้มา
เก็บไว้เด้อลูกเด้อ
เก็บไว้เดี๋ยวอายไปซื้อให้กินเด้
อายสิซื้อไว้อีกมื้ออื่น
อยากกินปลา
เอออย่ากินปลาเดี๋ยวคอยกินลูก
อยากกินป้าก็ให้น้องขนม เนาะอันไม่ได้หลายซื้อช่างนี่ฮะ
ออนิว
ออนิว
อานิว
พี่น้องเอ้ย ใครแต่ว่ามงโอ้พื้นเจ้าบ่เปียกบ่เจ้าไปปะวันนี้ใช้พื้นเจ้านี่เอื้อยนี่
ป้าไว้อยู่หะในนี่แล้ว
จะเก็บมาใหม่อันนี้
โดย
เก็บมาใหม่พี่น้องเอ้ย โทรมงดังไพ่พี่น้อง
ยุงลายอะลิ
ยุ่งลายหรือเอื้อยเจ้าบ่อัน ไปเอาอันนั้นหมงมาโอ้บ่ไรพี่น้องเอ้ย บ่าวสัญญามาเห็นตอนค่ำในก็ห้ามื้อนี่แหละบ่าวสัญญามาค่ำเนาะ ยันลูกเจ้าให้เป็นไข่จังหน่อยเป็นไข่ยุ่งเด้อเอื้อยเอ้ย
ปลายา
โดย
โอ้โทษพี่น้องเอ้ยยุ่งลายเลย
เดี๋ยวให้อายถ่ายคลิปก่อน
โอ้บ่ไหว อันนี้จะเป็นบอนอยู่บอน
เดี๋ยวคอยคลิป
นอนของเพิ่นพี่น้องเอ้ยคันว่าเพิ่นได้ดินอยู่ ที่จุดซุ่มก็จะดีไปแนวนึงพี่น้อง มันอยู่ไกลหนองอาเบยเนาะ น่าจะเฮ็ดกระต๊อบอยู่พุ่นแหละพี่น้อง แต่ว่าเพิ่น น่าจะอยู่ได้อยู่ดอก
อะไรอยู่เราคนเราเองก็ดอยออนบุญรวมมากเลย
พี่น้องเอ้ย จักสิว่าไปได้เพราะว่าเพิ่นก็ยังบ่ทันได้มาเทื่อ ก็คือเพิ่นบอกบ่าวสัญญาว่าจะกลับก่อน แต่ยังบ่เห็นกลับมา
จักแวะไปทางไหนหรือว่าไปธุระต่อเพิ่นยัน อ้ายคนนึงอ่ะเพิ่นไปธุระ
แม่นเพราะว่ามากับอ้ายคนหนึ่งขี่รถเขาเจ้ามาเด้
ยันไปนำกัน โดย
ก็เลยว่าเมื่อก่อนก็เมื่อว่า น้องสิแลนเมื่อน้ำลัง ไปได้ไปอยู่จุดซุ่มนี่บ่คิดฮอดอัน บ้านในนี่บ่
คิดฮอด
ปลา
หากอยู่พุ่นก็สะดวกสบายได้เอื่อยมันอยู่ไกลตัวเมือง
โดย
มันอยู่ไกลเมือง เวลาเป็นไข้ ได้พยาธิมันจะง่ายมันอยู่ไกลห้องหมอ
โดย
ແຕ່ວ່າຢູ່ພີ້ມັນຈະໄກເນາະ.
ໂດຍ ລົດລາງກໍບໍ່ມີເນາະ ໄປຍາມກາງຄືນກໍລືມຢືມລົດເຂົາເຈົ້າ ກໍຄືວ່າຫັ້ນແຫຼະ.
ແມ່ນ.
ເຂົາກໍບໍ່ຢາກໃຫ້ຫັ້ນແຫຼະ. ແຕ່ມື້ນີ້ຈຳເປັນວ່າໄປທຸລະ ເຂົາຈັ່ງໃຫ້.
ໂອ້ ມື້ນີ້ຫັ້ນໃດ.
ໂດຍ. ເພິ່ນບໍ່ໄປທຸລະ ເພິ່ນກໍບໍ່ໃຫ້ດອກ.
ໂດຍ ກໍຄືໄປຫາຊາວບ້ານເນາະ.
ໂດຍ. ເວລາເຈັບປ່ວຍກາງຄືນກໍຈັກຊິຫາໃຜ.
ອີກຢ່າງເຮົາກໍຫາມາຢູ່ບ້ານເນາະ.
ໂດຍ.
ບໍ່ຄືເຮົາເຄີຍຢູ່ໄດ້ແມ່ນບໍ່?
ໂດຍ.
ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຈັກຊິວ່າໄປໄດ້ເນາະ ມັນຈະລຳບາກໄປແນວໜຶ່ງ ແຕ່ວ່າຄັນຢູ່ໃກ້ນ້ອງອາເບີຍກໍໜ້າຈະດີອີກເອື້ອຍ. ມີໝູມີຄູ່ ນ້ອງອາເບີຍກໍບໍ່ເຫງົາ.
ໂອ້ ໂດຍ.
ພໍໄດ້ໄປຫຼິ້ນນຳພວກເຈົ້າຫັ້ນແຫຼະ.
ໂດຍ.
ແຕ່ວ່າ
ມີບ້ານຫຼັງດຽວບໍ່?
ແມ່ນ ມີແຕ່ອາເບີຍ.
ມີແຕ່ເບີຍຢູ່ຜູ້ດຽວບໍ່?
ໂດຍ.
ຊາວບ້ານບໍ່ມີບໍ່?
ຊາວບ້ານກໍມີແຕ່ໄກກັນ ໄກເຕີບ. ມັນຈະຫ່າງແຕ່ນີ້ພຸ້ນແຫຼະ ຫາເຮືອນຫຼັງພຸ້ນ ບໍ່ໃກ້ໆພຸ້ນ.
ໂດຍ.
ແລ້ວກໍຈະເປັນຈຸດຊຸມເລີຍ.
ໂດຍ.
ປະມານ 500 ແມັດ ກໍຈະເປັນໂຕຈຸດຊຸມເລີຍ.
ໂດຍ.
ກໍບໍ່ໄກປານໃດ ຍ່າງເອົາກໍບໍ່ໄກພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແຕ່ວ່າມັນສະດວກສະບາຍໃນການອັນປູກຝັງ.
ໂດຍ.
ຈະປູກຫຍັງກະປູກພໍໄດ້ຄົບໄດ້ກິນຫັ້ນແຫຼະ ຄັນວ່າມັນຫຼາຍກະຄ້າຂາຍໄປກະພໍໄດ້.
ໂດຍ.
ແຕ່ວ່າເຮົາຊິຫາຮັບຈ້າງ ມັນຈະຍາກແດ່ເນາະ ມັນຢູ່ໃນຕົວເມືອງເນາະ.
ໂດຍ.
ບໍ່ຄືບ້ານນອກເຮົານີ້ແມ່ນບໍ່ເອື້ອຍ?
ໂດຍ.
ເປັນໄດອັນ ຄືເຫັນແຫຍ່ໄຂ່ມົດແດງໃນກົກອັນນີ້ບໍ່ ມີບໍ່ຮັງມົດແດງຮະ?
ມີຮັງດຽວແຫຼະ ເຂົາແຫຍ່ປານນັ້ນ.
ອໍ ຕຶງບໍ່?
<coughs> ໂດຍ.
ໂອ້ ມີຮັງດຽວ ໄດ້ຫຼາຍບໍ່ເອື້ອຍ?
ໄດ້ຢູ່ກຳໜຶ່ງ.
ກຳໜຶ່ງເນາະ.
ໂດຍ.
ໂອ້ ໄດ້ຍິນສຽງລົດ ບໍ່ແມ່ນລົດອ້າຍບໍ່ມາ ຢູ່ໃສສຽງລົດ? ບໍ່ແມ່ນເນາະ. ມັນມີບ້ານຄົນບໍ່ນະ?
ມັນມີຫົນທາງໄປບ້ານໃຫຍ່.
ໂອ້ ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ. ປ້າໂທ້ ກາງມຸ້ງນີ້ເຮົາຢ້ານແນວດຽວເອື້ອຍ ຍຸງມັນຊິບໍ່ເຂົ້າມາທາງພື້ນບໍ່?
ມັນເຂົ້າແລ້ວ ເພາະວ່າບໍ່ມີສາດ ມີແຕ່ຜ້າຫົ່ມໃຫຍ່ມາປູ.
ໂອ້ ບໍ່ມີສາດ ມີແຕ່ຜ້າຫົ່ມໃຫຍ່ປູ.
ໂດຍ. ມັນກໍເຂົ້າແຫຼະ.
ສາດອັນເຂົາຕຳນີ້ແພງບໍ່ແຖວນີ້ ສາດເຂົາຕຳ?
ບໍ່ຮູ້ຄືກັນ ຍັງບໍ່ເຄີຍຊື້.
ບໍ່ເຄີຍຊື້ເນາະ.
ໂດຍ.
ໂອ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄັນມີສາດນີ້ຈະງ່າຍເດ້ນີ້ເນາະ ເພາະວ່າທາງເອື້ອຍເພິ່ນປູຜ້າຫົ່ມ ມັນກະຈະປູບໍ່ທົ່ວເຖິງພີ່ນ້ອງເນາະ ມັນປູບໍ່ທົ່ວເຖິງແຫຼະ ຍຸງມັນຈະຂຶ້ນແຖວຮູໃຫຍ່ໆນີ້ແຫຼະເນາະເອື້ອຍ.
ໂດຍ.
ຄັນມີສາດນີ້ຈະດີແນວໜຶ່ງ ເພາະວ່າທາງເທິງມີມຸ້ງເນາະ.
ໂດຍ.
ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາຕື່ນມາຍຸງຊິບໍ່ຢູ່ບໍ່ໃນມຸ້ງຫະ?
ຢູ່.
ຢູ່. ໂອ້ ໂດຍ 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 ໂດຍ.
เดี๋ยวน้องสิไปจดซุ่มมื้ออื่นน้องสิถามลองเบิ่งแบบว่าศาสตร์หน่อยธรรมดานี่นะเอื้อย
โดย
สิถามเขาเจ้าว่าเขาเจ้ามีขายอยู่บ่ฮะสาดพือฮู้ได้ว่าสาดพือ
หูอยู่
สาดพือแล้วก็สาดอันคันสาดย่างนี่มันจะแพงมันใหญ่เด้
โดย
มันจะแพงพี่น้องเอ้ยแต่บ่าวสัญญากะสิจกธงเองลองเบิ่งหั่นนะเพราะว่าอันคันว่ามันราคาพอเอาก็เอาเพราะว่าคันมันหลายโพดก็ย่านบ่ได้ซื้อให้เอื้อยเพิ่นพี่น้องย่านงบบ่ถึงเนาะแต่ว่าเฮาก็ซื้อเท่าที่เฮาซื้อได้นี่แหละพี่น้องเนาะแต่เฮาก็อยากช่วยเอื้อยเพิ่นอยู่คันว่า FC ท่านใดอยากช่วยเอื้อยเพิ่นก็ติดต่อมาได้พี่น้องเนาะบ่าวสัญญาพร้อมเป็นสะพานบุญให้เนาะแต่ว่าตอนนี้นี่โอ้ยยุงลายเลยเอื้อยเอ้ยเฮายอมรับนำต้นนี้เพราะว่ามันเป็นพ้นตรงใหม่เนาะเอื้อยเนาะ
โดย
มันจะขึ้นมาแต่ดินพี่น้อง
ฝนตกใหม่ยุงมันหลาย
ว่าง่ายว่าปลาหกมันนี่เนาะ
โดย
ปลาหกมันละยุ่งจะลายพี่น้องเอ้ย
นี่จะจับกับน้องเจ้า
ตายแน่นี่พี่น้อง
นี่จับกับน้องเพื่อน
มันเว้าอะไรบัดนี้เนาะ
โดย
ปานนี้จังได้ยินเสียงเพิ่นเว้า
นุย
ฮะ
เดี๋ยวเฮาสิสอกเบิ่งเด้อเอื้อยเด้อ
โดย
เฮาสิสอกเบิ่งมื้ออื่นพี่น้องเอ้ยเฮาสิให้ FC เบิ่งนำกันว่าราคาอันชาดแพงส่ำใดเนาะเพราะว่าเฮาสงสารอัน
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวค่อย
ทางไอ้พี่น้องทางเอื้อยเพิ่นเนาะและอ้ายเพิ่นลูกเพิ่นเนาะเพราะว่าเป็นไข้ยันยุงกัดและจะเป็นไข้ยุงตื่มอีกพี่น้องเนาะเพราะว่ายุงมันจะเข้าทางผืนพี่น้องเข้าทางผืนและแพร่ห่มมันจะบ่ทั่วถึงเนาะมันจะขึ้นในหูและเข้าในหมุงเนาะจะกัดลูกเพิ่นโอ้ยบ่สบงสบายขึ้นเลยพี่น้องเอ้ยแพบัดก็ยังบ่ได้ซื้อเทื่อพี่น้องเอ้ยจักสิเฮ็ดจังไดเนาะอ๋อคือเฮาเห็นบ่าวแซนถือสังกะสีเมื่อวานนี่น่าจะมาให้เพิ่นนะว่าคือว่าบ่เห็นเนาะพี่น้องเนาะสังกะสีก็เพิ่นให้บ่วานนี่เอื้อย
โดยพุ่นไปฝากไว้อยู่ตารางเฮือนเขา
โอ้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 
ยันฝนตกมันเปียกยันมันดำ
โดยเพราะว่ายังบ่ทันได้เฮ็ดกระต๊อบเนาะ
โดย
ยังท่าทึนก็ว่าแม่นพี่น้องยังท่าเบิ่งดินเบิ่งดอนอีกเนาะ
โดย
เฮาบ่ฮู้ว่าเฮาสิปลูกไสปลูกไสแม่นบ่เอื้อย
โดย
สังกะสีจักแผ่นเอื้อย
18แผ่น
โอ้18แผ่นเบื้องละเก้าใหญ่เด้อเอื้อยเอ้ย
โดย
ใหญ่เติบแลถือว่าโอเคพี่น้องเอ้ยจังได๋ก็ขอบใจผู้ใหญ่เพิ่นเนาะเอื้อยเนาะ
โดย
ที่ช่วยเหลือเมตตาสงสารทั้งเอื้อยวันกับไอ้แก้วแล้วก็ลูกน้อยพี่น้องเอ้ยอ่ะคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องเอ้ยก็คือขับเมิดตื่นตาแล้วเนาะเฮาก็สิได้กลับบ้านกลับสองเนาะเพราะว่าตอนนี้ฮะเพื่อนก็จะใกล้เติบพี่น้องเอ้ย ເອົ້າ ຄລິບນີ້ຂໍກ່າວຄຳວ່າສະບายดีเอื้อย สบายดี สบายดีน้องดิว
สบายดีก่อนลูก สบายดี
สบายดีก่อน
ດຽວເຂົາຊິເມືອແລ້ວ ສະບາຍດີເລັວໆ.
ສະບາຍດີດູ.
ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ
ສະບາຍດີ. ອັນນີ້ໄດ້ສະบายดี
ສະບາຍດີເດີນິວ.
ສະບາຍດີເປັນບໍ່?
ລູກ ເລັວ
ໆ. ຈະສະบายดีບໍ່ເປັນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອົາ ໂອເຄພີ່ນ້ອງ ຄລິບນີ້ກະເຮົາກະຊິໄດ້ອຳລາພາຈາກ ຈາກພີ່ຈາກນ້ອງເນາະ ຈາກ FC ທຸກໝ່ອງທຸກບ່ອນເນາະທຸກຄົນ. ຈັ່ງໃດກໍຝາກກົດໄລກົດແຊ ແລ້ວກໍກົດຕິດຕາມບ່າວສັນຍາໄວ້ພີ່ນ້ອງ ເພື່ອບໍ່ພາດຄລິບໃໝ່ໆ. ເອົາ ຄລິບນີ້ຂໍກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີ ສະບາຍດີອີກເທື່ອໜຶ່ງພີ່ນ້ອງ. ໂອເຄ.